สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับผมนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้แนวทางมาแค่เลขเด่นในรอบเดียวนะครับก็คือดาวโจนส์ VIP เนาะนะครับนอกนั้นหลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษจริงๆนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้เนาะไม่เหมือนแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเลยนะครับพอตกดึกมานะครับแนวทางเงียบหมดเลยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆลาวกาชาดให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกห้าหกสามเก้าศูนย์อันนี้หลุดไปนะครับเราให้หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะดาวโจนส์ VIP ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกสามเจ็ดหนึ่งกับหกหกนะครับพี่ๆเสียดายที่สามเจ็ดเขาไปอยู่ข้างหน้านะครับเพราะว่าของเรานี่ถ้าเกิดมาหนึ่งสามเจ็ดเนาะก็ยังจะมาตัวเด่นนะครับอืมสามไม่มาสามเป็นหลักร้อยนะครับใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดหนึ่งนะครับเราให้เจ็ดสองเนาะมาเจ็ดหนึ่งหุ้นดาวโจนส์ให้เก้ากับหกนะครับผลที่ออกห้าศูนย์แปดสามศูนย์นี่หลุดไปนะครับหลักสามก็เน้นนะครับหกสามเก้าสามแต่เข้ามาสามศูนย์นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ส่วนแนวทางค่ำคืนของวันที่ยี่สิบสี่นะครับวันเสาร์นะครับยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้แนวทางเฮงๆปังๆนะครับแก้ตัวจากเมื่อคืนนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆรอบแรกของเราลาวกาชาดนะครับลาวกาชาดผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขสองนะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดหก แปดเก้า สองศูนย์ สองหก สองเก้า สามตัว สองแปดเก้านะครับแปดหก แปดเก้า สองศูนย์นะครับตัวเน้นดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหกสายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด สามตัว ศูนย์หกเจ็ดนะครับศูนย์หนึ่งนะครับผม ส่วนแนวทางดาวโจนส์ star นะครับคืนนี้หุ้นดาวโจนส์นั้นหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับดาวโจนส์ star ให้ไปที่สามกับเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามตัวนะครับสามเก้าหนึ่งนะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับคืนนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ